ก่อนการรับชมก็ฝากกด Subscribe และถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีการ์ดไฟนะครับผมวันนี้เราจะมากับ deck ที่ เก่าและนอกกรอบนะครับผม นั่นก็คือ deck ของ Mutant ศิลปะการต่อสู้ Master Beetle นะครับผมนี่ เป็นไงล่ะ แปลกตากันเลยใช่ไหม ใช่ผมเองก็แปลกตามันเหมือนกันนะครับผม เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ ไม่ค่อยอยู่ใน meta และคนก็ไม่ค่อยเอามาเล่นนะครับผมด้วยความที่ว่ามัน ค่อนข้างช้าเนาะด้วยความที่ว่า deck meta V เนี่ย มันโคตรเร็วแรงทะลุนรกเลยนะครับผม ซึ่งตัว deck เนี่ยมัน deck ที่ค่อนข้างช้านะถ้าเทียบกับใน meta ณปัจจุบัน ถ้าถามว่าทำไมผมถึงจัดมันน่ะเหรอเพราะว่าผมไม่เคยเล่นมันยังไงล่ะ ก็เลยคิดว่าเออจัดลองมาเล่นสักหน่อยนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า deck นี้เนี่ยผมจะจัดมันเอามาเล่นได้ยังไงบ้างกันนะครับ เอาละครับเราก็จะมาดู list deck กันก่อนเลยโดยเริ่มจากตัว Master Beetle นะครับใส่สี่ใบนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะมีความสามารถนะครับ Act Vanguard หรือ Rear Guard Counter Blast หนึ่งเลือก rear guard ของคู่แข่งถึงสองใบ rest unit เหล่านั้น และ unit เหล่านั้นจะ stand ไม่ได้ใน stand phase ถัดไป ถ้า unit นี้อยู่ช่อง vanguard unit นี้ได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นจากพลังโจมตีพื้นฐานของ unit เหล่านั้นนะครับผมจนจบ turn อีกความสามารถนะครับ auto ช่อง vanguard เมื่อโจมตี counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง unit นี้ได้รับ drive บวกหนึ่งตามจำนวน rear guard ของคุณและคู่แข่งทุกสามใบที่อยู่ในสภาพ rest จนจบการต่อสู้นั้นนะครับ ฟังแล้วเริ่มเหมือน เหมือนจะดูดี นะครับมีทั้งพลังมีทั้งบวก drive นะครับผมแต่ว่า มันยังแรงไม่พอสำหรับ meta นะครับผมผมชอบมากเลยเอฟเฟกต์ล่างที่แบบบวกได้แต่บางทีแบบ เราเริ่มก่อนนะเนาะมันอีกฝ่ายก็ยังไม่มี rear อะไรให้เรามา <laughs> มา rest นะครับมา rest เพื่อบวกได้นะครับ เพราะฉะนั้นมาเลยเป็นที่มาให้ผมใส่เจ้าตัวนี้นะครับกีราฟ้านะครับผมใส่มา สามใบ อ่าใส่มาเพื่อให้ฝ่ายเอาจากมือมา rest เป็น van สำรองเป็น van ไร้แรงครับแถมยังมีความสามารถอีกอย่างนึงคือ มันจะบวกคีดได้ด้วยนะครับผมบวกพลังบวกคีดตามกีราฟ้าในโฟในใน soul นะครับไม่ใช่ในโฟพูดผิด ใน soul นะครับผม ต่อมานะครับ Intrude Scissor นะครับใส่มาสองใบ ต่อมาเป็นตัวทำ wave เพื่ออยู่ดีๆมันจะได้บังเอิญฟุกโดดลงมานะครับผม เอลินมิเทลจิราฟ้านะครับใส่มาสี่อ่าใส่มาเพื่อ ให้มันเข้า soul นะครับผมแถมยังมีความสามารถที่บวกพลังได้จั่วด้วยนะครับผม ต่อมานะครับ Stamping Ray นะครับใส่สี่ อ่ามา control แล้วก็ตัวมันก็จะเป็นตัวตีให้เราอีกหนึ่งตัวนะครับผม แปะ marker ให้อีกฝ่ายนะครับสำหรับไอ้พวกที่มันนอนนอนอยู่เนาะ ต่อมาครับนักสู้เมกาโคลนี่เอสครับ ใส่มาสาม แผกกรณีเราได้บิทเทิลเนี่ยเป็น ride แรกตอนเริ่มก่อนเลยฝ่ายไม่มี rear แล้วก็ ลงใบนี้มาเพื่อลากจากมือเขามานะครับผม ต่อมาบิลเลียนบิสเตอร์นะครับใส่มาสอง นี่ตัวสำคัญที่มีทุกทุก deck Mega นะครับผม ไฮคลาสมอนะครับใส่มาสี่เอามาไง dam อ่าลิตเติ้ลดอคลาสนะครับใส่มาสามหาเกรดสาม ปูป้ามิวแทนจิราฟ้านะครับใส่มาสี่ผมชอบใบนี้มากเลยอ่ะมันมันได้โจฟรีไม่เสีย soul ด้วยถ้าลงดีๆนะ จะมาได้เป็น trigger นะครับผมเป็นฮิวเกรดสามนะครับสี่ใบดอ พี จี นะครับใส่มาสามใบ คิเซนนะครับใส่มาหนึ่งใบอ่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าคุณ ride เกรดสามเนี่ยคุณก็ได้ พี จี ฟรีมาหนึ่งใบละก็เลยว่า ใส่ดอมาสามแล้วกัน แล้วก็เน้นคีนะครับเพราะ deck นี้น่าจะเน้นได้นะถ้ายังไม่ตายซะก่อน นะครับคีสี่เอ้ยไม่ใช่สี่พูดผิดคีแปดนะครับรวมทั้งหมดเป็นแปดอ่าแล้วก็ตัวเริ่มอันนี้ใช้อะไรก็ได้อ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาดูวิธีการเล่น deck นี้ดีกว่านะครับที่อยู่ในหัวผม <laughs> วิธีการเล่นที่อยู่ในหัวผมนะครับผม แล้วครับเราจะมาดูวิธีการเล่น deck deck นี้กันดีกว่านะครับผม เราจะสมมุติว่าเราเริ่มก่อนนะจัว อ่ะผม ride เกณฑ์หนึ่งจัวการ์ดหนึ่งใบนะครับทีนี้ผมขอกดความสามารถ van นะทิ้งเกรดสองนะครับหาจิราฟ้าที่มีเกรดเดียวกัน อ่าเพราะว่าบนมือผมไม่มีนะครับผมผมเลยต้องหามาสักหน่อย อ่าแล้วผมก็ผ่าน turn ครับอีกฝ่ายตา turn อีกฝ่ายเขาจะตีเราต้มนะครับเออคีครับคีเซนซะด้วย turn ของผมจัว อันนี้ก็ ride เป็นจิราฟ้านะครับผม อ่าจะกดไหม ผมมั่นใจว่าเป็น trigger ไหมผมจะไม่กด ผมเก็บไว้กด van ตีครับเช็คเอื้อไม่ใช่นะครับผม อ่าทีนี้เข้าสู่ turn อีกฝ่ายเขาจะตีเรานะครับเราก็จะรับอีกประมาณหนึ่ง dam จิราฟ้าหมด deck ละ ถ้าเราจั่วการ์ดนะครับ ride เกรดสามครับเอา protect ขึ้นมือ อือฮึ เสร็จแล้วทีนี้ทำอะไรดีเราลงนะครับเพราะว่าเรามีซ้ำนะครับผม อ่า อาจจะลงแค่ใบเดียวไปก่อน อันนี้ตีก่อนสิบสองปุ๊บ เสร็จแล้วตีความสามารถนะครับ กด counter blast หนึ่งสูบ rear หนึ่งใบนะครับผม อีกฝ่ายเอาจากมือสองใบนะครับผม ลงมานอน อ่า แล้วทีนี้ก็บวกพลังนะครับ เป็น สักมีเอ่อมีสามใบก็บวกไปหมื่นห้านะครับผม อ่าเช็คโจะฮิวฮิวได้ จากกันเช็คชี้พลัง van นะครับ โอเคผ่านแล้ว ทีนี้ turn อีกฝ่ายเราก็อาจจะกาดสัก ไปสองใบนะครับผม อาจจะเสีย อ่ะ เสียสามใบแล้วเจ็บสักหนึ่ง dam อะไรประมาณนี้นะ อ่าชึบ โอเคเขามี rear ให้เราใช้ความสามารถเราแล้วนะครับ แล้ว turn ของผมจั่วการ์ด ride เกรดสามนะครับ ได้ protect อีกหนึ่งใบ ทีนี้ความสามารถ ข้างบนก่อนนะครับผม counter blast อ่า เลือก rear guard ของอีกฝ่ายสองใบห้าม stand นะครับ แล้วก็บวกพลังตัวเอง ตามพลังพื้นฐาน เสร็จแล้วเราก็ลงใบนี้นะครับ เพราะว่าเขา rest อยู่สักสองใบแล้วกัน สมมติเขามีสักสองใบเราก็ จั่วจั่วหนึ่งเนาะ มันโดนไม่ต้องจ่ายคอนะครับผม โชเดเอ้ย ได้ตัวดีด้วย เสร็จแล้วเราก็ลง ใบนี้นะครับ กด counter blast หนึ่งครับ จิ้มสักใบหนึ่งเพื่อ control board เขานะครับเอาตัวที่ยังไม่ rest ก็ได้ อ่า แล้วเราก็ลงใบนี้ rest เนี่ยเก็บจิราฟ้านะครับผม ชุบชุบ หงายหนึ่ง dam ทำอะไรต่อดีไหม เราก็อาจจะทิ้งใบนี้ก็ได้ หรือจะเอาใบนี้มาเป็นมาตีก็ได้ เพราะว่ามันจะได้พลังเยอะนะครับหรือจะทิ้งใบนี้เพื่อชุบใบนี้มาก็ได้นะครับ เพื่อ control board แล้วแต่อยากจะเล่นเลย อันนี้ผม เอามามาบวกพลังดีกว่า counter blast หนึ่งครับ อ่าเขา rest หมดอยู่บวก ห้าพันนะครับผม เอ้ยไม่ใช่ห้าพันสิ บวกตามที่เขา rest อะเราไม่รู้เขามีกี่ตัวนะ เพราะว่าเรามโนอยู่ อ่ะสมมติบวกสักหมื่นก็ได้ อ่ะบวกไปหมื่นแล้วก็ได้จั่วนะครับผม อ่า เอ้า ลืม ลืมความสามารถ van นะครับ โอ้ยทางนั้นจั่วไม่ได้ จั่วไม่ได้ ลืมลืมลืมย้อนย้อนย้อนวีด พลังด็อกเตอร์สเตนนะครับผม ผมลืมนับ counter blast นะครับ van มันต้องใช้ counter blast ย้อนย้อนย้อน ช่องอะไรครับเนี่ย ย้อนเวลาได้ด้วย อันนี้ misplay นะครับผม ทำไม ลงมาไม่กดข้างบนนะครับผม แล้วก็ เก็บ counter blast ไว้กดอันนี้นะ ผมลืมลืมลืม van มันกด counter blast ด้วย เฮ้ย เสียหน้าซะแหละคำนวณ blast ผิด อ่า ทีนี้เอาอะไรออกก่อน อ่านก่อนเดี๋ยวพลาดอีก อืม สมมุติว่าถ้า เรียฝ่ายเลสอยู่เยอะเราก็อาจจะเอาแวนตีก่อนก็ได้ แต่ถ้าเขาเลสน้อยเราก็จะเอาของเราตีก่อนก็ได้นะครับผม อันนี้เราก็ตีไป สมมุติตีเข้าแล้วกัน อ่า เสร็จแล้ว อันนี้ก็ตีไป ผมบ้าแวนไปเลยตี ปึ๊บ ทิ้งมือหนึ่งทิ้งพิทักษ์ไป ปึ๊บ อ่า มีทั้งหมดสาม มีสักหกก็ได้ บวกไปสองได้เป็นสี่ได้นะผมเราก็ได้เช็คหนึ่ง สอง สาม สี่ เอ้ย จั่วก่อน แล้วก็สี่ อ่า อะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะครับผม อย่าลืมว่าเด็กนี้ค่อนข้างกินบาสนะครับ อย่าคำนวณบาสผิดเหมือนผมเมื่อกี้นะ เล่นจริงเขาห้ามย้อนนะครับผม อันนี้สาธิตย้อนได้นะครับ กรุณาอย่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับทุกคน สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ